มื้อนี้เสนอเมนูผัดกะเพราเนื้อแกะ สตาร์ทเครื่องขึ้น ค้างหม้อกระทะให้ร้อน สาดน้ำมันเบนซินลงไป <laughs> หยอกๆ บ่แม่นจ้า ใส่น้ำมันพืชของเฮาลงไป ตามด้วยบักพริกที่เฮาโขลกสับอย่างละเอียดพร้อมกระเทียม สาดลงกระทะ เจียวให้หอม คั่วให้หอม คนให้หอม คนจนว่าจามพู้นล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย พ่อบ้านเขามา มากอดมาหอมอยู่นั่น คนเฮ็ดแนวกิน <laughs> จากนั้นเฮาก็ใส่เนื้อแมวของเฮาที่หั่นตอนใหญ่ๆ อุ๊ บ่แม่นจ้า เนื้อแกะของเราที่เราหั่นตอนใหญ่ๆ สาดลงไปในกระทะ คนให้เข้ากัน จนว่าเนื้อแกะของเฮามันสุก ใส่น้ำล้างสากของเฮาลงไป หม้อร้อนแล้วตามด้วยใบบักกูด เพราะว่าเนื้อแกะมันจะมีกลิ่นฉุนค่ะ เอาใบบักกูดดับกลิ่น ดับกลิ่นคาวของลาวแหน่จักหน่อย บ่รีรอ ปรุงรสตามใจชอบ ใส่ผงรสดีลงไป เต็มช้อนพูน <laughs> จากนั้นแล้วใส่พระเอกใหญ่ ผงปรุงรส หรือผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ <laughs> ใส่ซอสหอยของเฮาที่เบิดแล้วเบิดอีก เฮ็ดครัวยามใด พ้อตั้งแต่ดากซอสหอย บ่เป็นหยัง เฮามีอีกขวด ซอสฝาเขียวของเฮาใส่ลงไปหลายๆ เอาให้มันเค็มกว่าหม้องเลย กินได้ก็กิน กินบ่ได้สาดถิ่ม <laughs> จากนั้นแล้วบ่พอใจใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปอีก เพิ่มความเค็มของเฮา ตามด้วยซอสหอยขวดใหญ่ที่เฮามี สาดลงไปในกระทะ เพิ่มรสกลมกล่อมด้วยน้ำตาลของเฮา คันเฮาใส่น้ำตาลมันสิมีรสกลมกล่อมจักหน่อยค่ะ พี่น้องคะ จากนั้นแล้วคนให้มันเข้ากัน หม้อฟดบอกๆ รอหยังวะติ รอซิมค่ะ ใส่หอมหัวแดงหรือหอมหัวใหญ่ของเฮาที่ซอยหั่นเป็นตอนใหญ่ๆ โคโลเคเล สาดลงไปในกระทะ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็รอการซิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือยัง คนให้มันเข้ากันจั่งซั้นล่ะ ซิมเบิ่งบัดนี้ ยกโป้แพ้แว่ สาดใบกะเพราพระเอกใหญ่ของเฮาลงไปอีก เฮาอย่าเพิ่งให้ใบกะเพราของเฮามันสุก ปิดเครื่องโลด มันสิสุกเอง คนให้มันเข้ากันไปจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง ปิดแก๊สแล้ว อย่ารอช้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แล่นด่วน ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้สาวจาจากาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้า พี่น้องขา เบิ่งหน้าตาโลดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ผัดกะเพราเนื้อแกะของเราจ้า